สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้มีสิ่งดีๆมานำเสนอครับ กาแฟสลิลทิพย์นะครับ กาแฟ ดีนะครับสำหรับร่างกายนะครับ กินแล้วสดชื่นนะครับ ผมดื่มเป็นประจำนะครับ แล้วก็ยังทำให้ ร่างกายเรา สดชื่นแล้วก็กระปรี้กระเปร่านะครับ ไม่เหนื่อยนะครับ ผมกินทุกวันนะครับ กินทุกวัน นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น เป็นกาแฟนะครับ ลดน้ำหนักนะครับ ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันได้อีกด้วยนะครับ ก็กินแล้วนะ ก็หุ่นดีนะครับนี่ครับ จากที่คนอ้วนๆนะ ก็กินแล้วก็หุ่นดีนะครับ แล้วก็ มีแรงนะครับ เพราะ มันมีนะครับ สารสกัดจากธรรมชาติที่สำคัญหลายตัวนะครับ ที่ทำให้เรา หุ่นดีแล้วก็สดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับ นะครับ มันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ มันมีทั้ง กระบองเพชรนะครับ มีส้มแขกนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ จะช่วย ของเรื่องระบบขับถ่ายนะครับทำให้ เราขับถ่ายไม่ใช่เป็นยาระบายนะครับ แต่ว่าจะขับถ่ายของเสียนะครับ แล้วก็ไขมันส่วนเกินนะครับ ออกมานะครับ ทั้งในรูปแบบของเหงื่อนะครับ แล้วก็ การถ่ายนะครับ ทั้งของเหลว แล้วก็ ต่างๆนะครับ ทำให้เรานะครับ มีอ่าเขาเรียกว่า กำลังมี อ่าเขาเรียกว่าไงทำให้ เราสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับ ไม่เหนื่อยไม่หอบนะครับ เพราะว่ากาแฟของเรา นะครับ ทำมาจากกาแฟอาราบิก้านะครับ ก็ ทำให้เราสดชื่นนะครับ ไม่ง่วงนอนไม่เหนื่อยล้านะครับ จากการทำงานนะครับ ผมก็กินเป็นประจำในทุกๆเช้านะครับ แล้วก็ ทำงานนะครับ แล้วก็ไปสู้งานนะครับ ผม ผมกินทุกวันนะครับ ก็ ดีนะครับ ดีก็เลยอยากแนะนำนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ หลายท่านนะครับ ได้ลองชิมดู ลองกินดูนะครับสำหรับ ท่านใดนะครับ ที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายเหมือนกับผมนะครับ ผมกินเสร็จผมก็ทำงานออก ก็ไม่มีเวลาออกกำลังกายนะครับ ก็กินตามปกตินะครับ ตาม กิจวัตรประจำวันของเรา กินเสร็จก็ไปทำงานนะครับ แต่ว่า สามารถ น้ำหนักลดได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องออกกำลังกาย แต่ถ้าจะให้เห็นผลดีที่สุดนะครับ ก็คือออกกำลังกายควบคู่ด้วยนะครับ ก็จะเห็นกับผลกับเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ คนที่ทำงาน ทุกวันนะครับ ไม่มีเวลาออกกำลังกายนะครับ การขับรถนะครับ จะทำให้อ้วนลงพุงนะครับ หลายคนเป็นนะครับ ก็ อยากให้ลองนะครับ ลองเปลี่ยน นะครับ จากที่กินกาแฟยี่ห้ออื่นนะครับ ซึ่ง ไม่มีผลดีต่อร่างกายของเราเลยนะครับ แต่ของเรานะครับ มันสามารถนะครับ ที่เรียกว่า เผาผลาญไขมันส่วนเกินนะครับพุงก็จะยุบนะครับ แล้วก็ ไขมันในเส้นเลือดก็จะลดน้อยลงนะครับ พวกที่เป็นเบาหวานความดันนะครับ ก็หลายคนนะครับกินแล้วก็อาการดีขึ้นนะไม่หายขาดนะแต่ว่าอาการดีขึ้น นะครับจากที่การกินนะครับในกล่องแรกนะครับคนที่อ้วนนะครับ เดินเหินยากนะครับลองกินดูนะครับก็ รู้สึกว่าสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเหมือนเลือดลมไหลเวียนดีนะครับมันจะไปช่วย ปรับสมดุลข้างในนะครับมันมีทั้งคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะครับทำให้ ผิวพรรณของเรานะครับดูเปล่งปลั่งนะครับมีน้ำมีนวลนะครับหน้าตาสดใสไร้ริ้วรอยเหมือนกับผมนะครับก็ดูดีขึ้น สรุปก็คือ จากที่คนทำงาน หนักอะไรไม่ค่อยได้สู้แดดไม่ค่อยได้ก็ ทำให้ สามารถทำงาน ได้นานขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับเพราะว่าหุ่นดีแล้วก็เลือดลมเราสูบฉีดดีแล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อย นะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับกาแฟสลิลทิพย์นะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับอยากลองกินลองใช้ นะครับหรือว่าอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับก็ทักมาหาผมนะครับในโพสต์ส.สำราญดี หรือว่าทักมาที่เพจส.สำราญดีนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของผมนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำราญดี channel นะครับก็ เราก็จะอัปเดตนะครับ สินค้าและก็กิจกรรมต่างๆนะครับที่เราได้มี ได้ทำนะครับให้เรียกว่า แฟนคลับนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้ติดตามได้รับรู้นะครับ ส่วน คลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับอยากให้เรานะครับทำคลิปหรือว่า พูดถึงสินค้าตัวไหนนะครับก็บอกได้นะครับอธิบายถึงตัวไหนนะครับหรือว่ามีข้อข้องใจ กับสิ่งไหนนะครับก็ inbox เข้ามานะครับ แล้วก็ โทรมาให้คำแนะนำได้ครับ ทุกๆช่องทางนะครับ ก็เรายินดีนะครับจะนำไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ดีๆ ยิ่งๆขึ้นไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ ที่ฟังจนจบนะครับก็ สวัสดีครับ